ครับ เข้าสู่ช่วงปิดงานใช่ไหมทุกคนคือ ยังไม่ปิดงานนะครับอ่ะมากันต่อครับ ยังไงดีครับ ร้องอีกหมดแล้วฮะอุ้ยทุกคนอยากจะขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับ Future Band ครับผมวงดนตรีที่มาเล่นเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณนะครับ Future Band นั่นเองนี่คือสุดยอดวงดนตรี จากทางช่องวันนะครับผม ขอบคุณครับมอบให้นักดนตรีนี่ ถึงคิวของพี่ๆแล้วฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ เอา อ๋อยังไงมีตัวแทนใช่ไหมครับ ฮะสี่ช่อฮะ ห้าห้าใช่ไหมครับห้าครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ นี่ฮะพี่พี่ฟิวเจอร์แบนด์ครับ ยังไงดีอ๋อ นี่ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณครับ นี่มาแล้วพี่กีตาร์ ขอบคุณครับ ได้เลยครับมาเลยครับ ขอบคุณครับ โอ้ดีใจมากๆที่ได้ทำงานกับพี่ๆฟิวเจอร์แบนด์นะครับ ขอบคุณนะครับ ถัดไปนะฮะ นี่คือตัวแทนจากภูมิแฟมนะครับที่กำลังจะเล็งว่าใครจะเป็นคนขึ้นเวทีกันดีนะครับ ฮะเขาขึ้นมาให้หมดเลยขึ้นมาเลยครับ มาแล้วนะฮะพร้อมกับป้าย นี่คือรายการฟรีทีวีนะฮะ มีการรับมอบป้ายกันด้วยนะครับ มาแล้วครับสวัสดีครับ โอ้โห ผมขออ่านได้ไหม Happy Birthday Project ภูมิแก้วฟ้าเจริญภูมิแก้วฟ้าเจริญพร้อมแฟนคลับร่วมสมทบเงินทำบุญวันเกิดจำนวน หนึ่งแสน บาท ผมครับ นี่อันนี้ไปทำบุญ ครับผมอ่ะเราถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ กล้องนู้นนะครับโอเค ขอบคุณครับ ได้เลยครับร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับทุกคนนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนเช่นกันนะครับ ขอบคุณนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับ อ่ะนี่คืน อ่ะเข้าสู่ช่วงปิดงานนะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆคนมากๆที่มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับใน บรรยากาศงานวันเกิดในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆภูมิแฟมพี่ๆจากคณะนะครับหรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักอยู่ตรงนี้นะครับดีใจมากๆที่ผ่านวันเกิดมาได้อีกหนึ่งปีนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่แล้วก็ หวังว่าปีหน้านะครับจะติดตามกันไปเรื่อยๆถือโอกาสฝากผลงานตรงนี้เลยนะครับ เอ่อทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เช่นเคยนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครหนึ่งเรื่อง แล้วก็ซีรีส์หนึ่งเรื่องนะครับ ละครชื่อเรื่องว่า อกธรณีนะครับ ส่วนซีรีส์ยังประกาศไม่ได้เลยนะครับ แต่อยากจะบอกว่าโคตรน่าตื่นเต้นเลยนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ผมเพิ่งไปถ่ายมาเมื่อวานนะครับ เป็นคิวที่สามละเอ่อน่าตื่นเต้นมากๆ ผมดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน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 ซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับ คาดว่าน่าจะ on air ในช่วงปลายปีครับ ช่วงตุลาคม ปลายตุลาคมครับ ผมก็ฝากติดตามกันได้ทางแพลตฟอร์มวันสามสิบเอ็ดนะครับ ส่วน คอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ มีทั้งพี่โตโต้ธนเดชด้วย มีพี่สองเป็นคน ไม่เกี่ยว พี่สองเป็นคนกำลังใจให้กำลังใจนะครับ เป็นน้องแตงโมนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> เฮ้ย ส่งยังไงนะ สิงโต พี่สิงโตนะครับ เขาเป็นแดนเซอร์ด้วยนะครับ พี่สิงโตเต้นด้วย นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ The Golden Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ พิงพิงด้วย <laughs> เฮ้ย อยู่ พิงพิงด้วย นะครับ ก็ Golden Song มากันเต็มเลยทุกคนนะครับ มีพี่โต้ มีพิงพิง มีพี่พลอย มีโกตุล น้องพลไม่อยู่นะครับ แล้วก็ พี่สิงโตเต้นด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย The Golden Show สองพันยี่สิบห้า นะครับ เชื่อว่าตรงนี้มีบัตรกันเยอะแล้วแหละ จองบัตรกันแล้วแหละ แต่ว่าทางคณะอาจจะยังไม่ได้จองใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร ไม่มีบัตรฟรีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ <laughs> ยังจองกันได้ในรอบการกุศลนะครับ ก็ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาทุกช่องทางนะครับ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นั่นเองนะครับ ส่วนผลงานอื่นๆก็ติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Fanpage ภูมิแก้วฟ้าเจริญ Instagram ภูมิ ดอท พี เอ็ม แล้วก็ TikTok โจอี้ภูมิเคนะครับ นี่ ฝากให้หมดเลยนะครับ วันนี้ดีใจ จริงๆ ไม่รู้จะพูดคำว่าดีใจไปได้ถึงเท่าไหนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่มากัน แล้วก็หวังว่าปีที่ ยี่สิบหก จะได้เจอกับทุกๆคนอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมภูมิแก้วฟ้าเจริญและเพื่อนๆทุกคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม